เน้นสุดไม่เน้นทรงของแท้ราชาสุราแห่งแมนเชสเตอร์ขุนแผนผู้สั่นสะเทือนทุกผับบาร์ชายผู้มีสติตั้งแต่จบเกมจนถึงตอนนี้ไม่ถึง 5 นาทีแจ็คกรีลิชไม่ส่างมาแล้ว 72 ชั่วโมง และนี่คือคลิปรวมวีรกรรมตำนานแชมป์3ถ้วยเมาด้วยอีก 3 วัน เด็กๆ และเยาวชนควรได้รับคำแนะนำอย่างหนักหน่วงครับ มาดูตั้งแต่จบเกมครับ ใครสัมภาษณ์แกถือบลูทูธเปิดเพลงคู่ใจเบียร์หนึ่งข้างลำโพงข้างแล้วป่วนไปทั่วมั่วไปหมดครับ โอ้ยเดินป่วนไปทั้งงานเล่นหน้าเล่นตาแจ็คกรีลิชนี่มันจี๊ดจ๊าดจริง ๆ ครับ มันเอาหมดเอายับยับอันวาเรสบอกว่าแจ็คกรีลิชแม่งกระดกแม่งดื่มทุกอย่าง เขากินทุกอย่างจริง ๆ ครับ แล้วมันเมาแบบยับแม่ยับในขณะที่ว่าชุดแข่งยังไม่ถอดมันลากถึงเช้าครับท่ามกลางแฟนบอลที่รายล้อมแจ็คกรีลิชนี่เป็นตัวเฮฮาในปาร์ตี้ใส่แบบเต็มคาราเบล ชุดแข่งไม่ต้องเปลี่ยนมาแบบเต็มยศทั้งเสื้อทั้งกางเกงยันที่คาดผม เพื่อนนี่กลับไปเปลี่ยนชุดกันแล้วกลับไปเปลี่ยนกันอีกกลับไปพักผ่อนแต่แจ็คกรีลิชมันแดนกระจายครับ เช้าไม่กลัวกลัวไม่เช้ามาแบบเต็มคาราเบล เต็มคาราเบลลากยาวจนถึงสว่าง กับลีลาขุนแผนแห่งแมนเชสเตอร์พ่อขี้เหล้าที่เป็นเล่นฟุตบอลได้นิดหน่อยครับ โอ้จัดหนักจัดเต็มเน้นสุดไม่เน้นส่งครับ